สวัสดีครับวันนี้วันที่ 28 มกราคม 2569 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวรถสเกลรุ่นใหม่ล่าสุดจาก RC4 นะครับ ก็จะเป็นเชฟโรเลตอันนี้ครับ จะเป็นเชฟโรเลตกระบะนะครับ ตัวนี้เนี่ย มีความคุ้มค่าแล้วก็ความสมจริงมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเครื่องมาให้นะครับ เปิดฝากระโปรงได้นะครับแล้วก็ทำสีมาจากโรงงานแล้วนะครับอันนี้คือรถพร้อมเล่นรถพร้อมเล่นก็แปลว่า เขาจะมีในกล่องเนี่ยก็จะมีแยกมาให้2กล่องนะครับก็คือ1กล่องจะเป็นตัว body นะครับ อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นตัว แชสซีนะครับ ก็เรามาถึงปุ๊บเราก็เอามาครอบเสร็จปุ๊บแล้วไขน็อต4ตัวนะครับก็ใส่แบตเตอรี่เล่นได้เลยนะครับ ในชุดพร้อมเล่นก็จะมีรีโมทมาให้นะครับรีโมทก็คือตัวบังคับอย่างนี้นะครับ เป็น3ช่องนะครับ3ช่องก็คือ1ช่องก็คือเป็นช่องเลี้ยวนะครับ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเดินหน้าถอยหลังอีกช่องหนึ่งก็เขาเผื่อไว้นะครับตรงนี้เอาไว้สำหรับ ใส่วินนะครับ แล้วก็ ที่มีมาให้อีกอย่างก็คือจะเป็นตัวนี้ ซุ้มล้อหน้านะครับ ก็เวลาใส่เข้าไปปุ๊บมองเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่เห็นชุดไฟไม่เห็นมอเตอร์มันก็จะเพิ่มความสมจริงนะครับ แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาด้วยนะครับ แบตเตอรี่ขนาด 3,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัว ถ่าน 2A สำหรับรีโมทนะครับแล้วก็เครื่องชาร์จสำหรับชาร์จไฟบ้านเราได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ให้ กันชนหน้ามาด้วยนะครับ กันชนหน้าเป็นพลาสติกชุบโครเมียมนะครับแล้วก็กันชนหลังเหมือนกันเป็นพลาสติกชุบโครเมียมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกันชนแล้วก็จะมีโครงแล้วก็จะมีไฟมาให้นะครับ ก็ คุ้มมากเลยนะครับอันนี้ บอกราคาก่อนเลยก็คือ 24,900 นะครับ มีกันชนให้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัว body ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดนี้เลยนี่ก็หลักๆก็คือ1เป็น body แข็งนะครับ ฐานล้อ312นะครับฐานล้อก็คือระยะระหว่างเนี่ยกึ่งกลางของตัว body ไอ้ตัวซุ้มล้อเนี่ยมาถึงหน้าหลังเนี่ย312 มิลนะครับความสูงไอ้ความยาวของ body เดี๋ยวดูก่อน550 มิลนะครับความยาว แล้วก็ความ กว้างของ body ก็คือ 220 มิลนี่นะครับนี่ แล้วก็ความสูงของ body ก็คือ 251 นะครับ ก็ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มีอะไรให้ด้วยในตัว body นะครับ ก็เป็นลักษณะนี่กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้ครับ บอกกระจังนี่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น รถ 80 นะครับ 80 ก็คือปี 80 นะครับ แล้วก็ตัว กระจกมองข้างนะครับ มีภายในให้นะครับ แล้วก็ตัว ฝากระโปรงสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง V8 อยู่ในนี้นะครับ เห็นบ้างไม่รู้ เครื่อง V8 เรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงเปิดค้างได้นะครับ แต่ว่าเปิดฝาประตูคนขับไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวกระบะท้ายเปิดได้นะครับ เปิดได้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น roll bar หลังนะครับ ในตัว roll bar หลังเนี่ยก็จะมีชุดสปอตไลท์มาให้ด้านบนอีก 4 อันนะครับก็แยกใส่ถุงมานะครับ มือจับต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ก็เดินสายไฟมาให้อย่างเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าพอใส่ปุ๊บ แล้วก็เสียบตัวปลั๊กเข้ากับตัว receive ในกล่องเนี่ย ก็ เวลาเปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟก็สว่างเลยนะครับ โลโก้ต่างๆก็ สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเชฟโรเลตนะครับ มีโลโก้ข้างหน้านะครับ ก็ข้างหลังก็จะเขียนว่าเชฟโรเลตนะครับ ตรงไหนไม่รู้ นะแล้วก็ตัวฝากระโปรงเนี่ยก็จะเป็นรูป สติกเกอร์นะครับ เป็นรูปนกอินทรีแบบนี้ ก็สำหรับท่านที่ชอบแบบ คลาสสิกนะครับ อันนี้ก็ถือว่า สวยงามนะครับ สมจริง ตัว body ก็เป็น body แข็งตัวกระบะด้านในเนี่ยก็จะเป็นร่องนะครับ เป็นร่องก็คือทำเหมือนเป๊ะเลย เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็จะต้อง เหมือนเพราะอยู่ภายใต้การดูแลของตัวเชฟโรเลตนะครับ ฝากระโปรงหลังก็เปิดได้นะครับ มี roll bar เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ภายในเป็นเบาะแยก2เบาะนะครับพวงมาลัยซ้ายนะครับ ประตูเปิดไม่ได้นะครับ ตัวกระจกมองข้างนี่ก็พับได้นะครับ ตัวมือจับนะครับ มือจับก็เป็นพลาสติกชุบโครเมียม ตัวปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็น 2 อันนะครับเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ มีโคมไฟท้ายนะครับ สีก็จะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตนี่เลยนะครับมันก็จะเป็นตัวนี้ เป็นแถบคาดนะเขาก็บอกว่าระบุไว้ในคู่มือนะว่า ตัวสีเนี่ยทำมาจากโรงงานเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสีมันก็จะไม่เป๊ะนะครับไม่เป๊ะก็แปลว่ามันก็ต้องแบบมี ร่องรอยนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันใช้คนทำนะครับก็ แต่ว่าโดยดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็มีความเนียนนะครับ สวยงาม แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัว แชสซีนะครับว่าแชสซีเขามีอะไรยังไงบ้างนะครับ แชสซีของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับฐานล้อ313นะครับช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็เริ่มที่คานก็คือตัวคานนี้เป็นคาน K44 นะครับ หน้าหลังเป็น K44 แล้วก็ มีตัว เขาเรียกว่า XVD ก็คือจะเป็น Universal อยู่ด้านในนะครับสามารถที่จะ รถก็จะเลี้ยวได้เยอะนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเป็นแหนบครับเป็นแหนบ มีโช้คมาให้นะครับ โช้คตัวนี้ก็จะเป็นโช้ครุ่นใหม่นะครับก็คือเป็น ตัวลูกยางที่กั้นตัวน้ำมันเนี่ยเป็น X-Ring นะครับเป็นโช้คหน้าสูง 70 มิลข้างหลังสูง 80 มิลนะครับแล้วก็มีหูโช้คให้นะครับ นี่คือช่วงล่างนะก็จะเป็น แหนบนะครับเป็นคาน K44 โช้คเป็นสปริงในนะครับแล้วก็ล้อเป็นล้อ 1.9 นะครับ ล้อ 1.9 เป็นล้อโลหะแล้วก็แบบลึกนะครับ แล้วก็จะมีฝาครอบล้อด้วยนะครับ แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นของวอนนะมันก็จะเป็นทองทองเหมือนวอนเลยนะข้างหน้านะครับหนึ่งคู่ข้างหลังก็จะเป็นฝาครอบเหมือนกันเขียนว่า RC4 นะครับสีดำนะครับข้างหน้าจะเป็นสีเหมือนวอนนะเป็นทองทอง ล้อขนาด 1.9 แล้วก็ยางขนาด 1.9 ครับยางก็สูง 100 นะครับกว้าง 38 มิลตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะ รุ่นนี้แต่ว่าดูจับจากเนื้อยางเนี่ยมีความนิ่มนะครับ แล้วก็หน้ายางเนี่ยหน้าดอกยางเนี่ยเขาจะมีสลักไว้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถทำให้ เกาะได้ดีนะครับตอนแรกนึกว่าไม่ค่อยเกาะนะแต่ว่าจับดูแล้วแบบว่า มันนิ่มแล้วก็ผมว่ามันเกาะได้ดีมากเลยนะ แล้วก็ ตัวยางเรียบร้อย ชุดไฟนะครับชุดขับเคลื่อนก็เป็นมอเตอร์นะเป็นมอเตอร์แบบนี้ ก็ เป็นมอเตอร์ ความเร็วเดียวนะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์แปลงถ่าน 45 turn มาให้นะครับ ตัว pinion ก็จะเป็นโลหะนะครับ ตัว spur ที่ติดกับมอเตอร์นี่ก็เป็น เขาเรียก Delrin มั้งใช่ ก็เป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงนะครับ เหมาะที่จะมาทำ spur แล้วก็มีตัวเกียร์ transfer ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ เพลานะครับ ตัวเพลาหน้าหลังนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าตัวจุดยึดเนี่ยจุดหมุนเนี่ยจะเป็นโลหะ กันกระสุนนะครับ ก็คือมีความแข็งแรงมาก แล้วก็ตัวกล่องนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องที่ใส่ตัว receive นะครับ แล้วก็ใส่กล่องไว้กันน้ำด้วยลักษณะกล่องก็จะเป็นกล่องที่ ทำเลียนแบบตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้ speed กันน้ำนะครับ servo เลี้ยว servo นี้เอาไว้เลี้ยวนะกันน้ำตัว receive ด้านในนะครับ receive ที่มากับตัวรีโมทเนี่ยก็กันน้ำเหมือนกันนะครับ สรุปว่าอันเนี้ยลุยน้ำได้เลยนะครับ RC4 ก็ น่าจะประมาณนี้มั้งอ๋อแล้วมีอันนี้อันก็คือตัว บันไดข้างนะครับ เป็นแบบนี้นี่มาให้ ผมว่า ไม่รู้มันเป็นน่าจะเป็นพลาสติกอะมั้ง เป็นพลาสติก น่าจะเป็นพลาสติกนะครับชุบโครเมียมก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือคันนี้เนี่ย ถือว่าครบและคุ้มเลยนะครับ ราคา 24,900 นะครับ ยางโช้คซุ้มล้อฐานล้อ 312 เครื่องก็เป็นเครื่อง V8 นะครับ ไฟตัวไฟตัวหลอด LED เนี่ยเป็นเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นหลอด LED สมัยใหม่เนี่ยเปิดแล้วจะเป็นขาวๆนะแต่ว่าอีตัว หลอด LED รุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับก็คือเปิดมาก็จะเป็นไฟเหลืองๆเหมือนรถยุคเก่าเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นยุค 80 นะครับ จากกระจังหน้านะครับ ก็นี่ประมาณแบบนี้ใส่เข้าไปก็งี้เลยสวยงาม อย่างนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์เป็นแผงนี้มาให้ครับ เดี๋ยวบังว่ะ ในถุงนี้ก็จะมีสติกเกอร์มาให้นะครับให้เราเลือกแปะตามสไตล์เรานะครับ แล้วก็คู่มือ มีคู่มือมาให้ ในนี้ เดี๋ยวในนี้มีอะไรมาบ้าง ก็จะมีตัวตีนตุ๊กแกรัดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีตัว เขาเรียกว่าเครื่องมือไขตัวฝาครอบดุมนี้นะครับมีมาให้2แบบเพราะว่าเขามีดุมหน้าหลังเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็แหนบนะครับแหนบนี้เนี่ยเขาถอดออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เขาน่าจะใส่อยู่ สองแหนบเองนะครับสองแผ่นเอง อยู่ในนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใส่3ตัว3แผ่นเลยเนี่ยมันต้องลดหนักๆนะครับเขาก็เลยเอาออกไว้นะครับ แล้วก็สปริงโช้คนะก็อยู่ในนี้นะครับเขาก็ออกมาเลยนะปกติเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยตัวรถแหนบเนี่ยเราก็ต้องถอดสปริง ออกอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยรับน้ำหนักนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องเราก็เลือกนะครับว่าเราจะใส่ตัว น้ำมันโช้คเบอร์อะไรก็แล้วแต่อัธยาศัยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวคลิปล็อกนะครับในนี้ไม่มีมาให้แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ กลม2ดวงแล้วก็เหลี่ยม4ดวงนะฮะมีน็อตเนิร์ดเรียบร้อยเลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจตัวเชฟโรเลตก็มาดูของจริงได้ที่สนามเลยนะครับ ราคาถูกสุดๆเลยนะ 24,900 บาทนะครับ ก็ สวยงาม ใหม่ล่าสุดออกมาแรกๆนี้ก็สั่งไม่ทันนะครับเพราะว่าหมด เพิ่งสั่งทันในล็อตหลังๆนี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับผมก็จะมีเว็บไซต์นะครับชื่อ rcscalethai.com นะครับเราก็จะแปล สินค้า อยู่ในเว็บไซต์นะครับเป็นแปลเป็นภาษาไทยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเข้าไปดูแล้วสนใจว่าจะ สินค้าชิ้นไหนยังไงเนี่ยก็ inbox มาถามในเพจ Facebook ก็ได้นะครับเพจเราก็ชื่อ RC Scale Thailand หรือว่า LINE ผมก็ HD Alien นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งรูปเพิ่มแล้วก็พูดคุยใน แชทต่อไปนะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับ YouTube ก็จะมี รีวิวสินค้านะครับก็น่าจะหลายเยอะ น่าจะเป็นพันรายการเลยนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับชื่อช่องว่า RC Scale Thai นะครับ ก็แล้วก็ในตัว Shopee นะ Shopee เราก็จะมีร้านชื่อว่ารถสเกลนะเข้าไปดูได้นะใน Instagram ก็ชื่อ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาชมสินค้าหรือว่าเอารถมาลองนะก็ โทรมาแจ้งก่อนนะครับจะได้เจอกันนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ081 491 1989ครับผมเอครับสวัสดีครับ